สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวสไลม์นะคะ คลิปที่ 4 หรือที่ 3 นี่แหละ ก็เป็นเกี่ยวกับสไลม์หรือน้ำลายเอเลี่ยนนะคะ นี่ จะเป็นสไลม์นะคะ นี่คือสไลม์แบบใหม่ อันนี้เปิดไฟนะคะ ถ้าปิดไฟก็จะเป็นแสง นี่แสงประมาณนี้ แต่เราก็เลยเปิดไฟนะคะ จะได้สว่างหน่อย ก็มาใส่กันนะคะ โอเคค่ะ นี่นะคะเป็นสไลม์ มันเขียนว่า เดี๋ยวเราจะไม่จิ้มนะ ในซีเจสตี้นะคะ ก็คือสไลม์ตด เดี๋ยวก็ลองจะลองใส่กัน แล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ย ลงแล้วนะก็ วันนี้ล่ะค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดติดตามที่ช่อง YouTube ให้เราด้วยนะคะ Made in China นะคะ อันนี้สีฟ้าค่ะ โอเค บ๊ายบาย